สวัสดีครับ รถกอล์ฟ Forever ครับ คลิปนี้อยู่กับคันนี้ครับ นี่คือรถกอล์ฟรุ่นล่าสุดของ Forever Forever จี ที สี่สิบสอง Off Road ครับ รถกอล์ฟรุ่นพิเศษที่ได้เพิ่มความสปอร์ต ออฟโรดเข้าไป ที่สามารถลุยได้ทุกพื้นที่นะครับ มาพร้อมกับการดีไซน์ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น จี ที เท่านั้นนะครับ การออกแบบไฟหน้าที่ใช้ไฟ Daylight เป็นรูป L คว่ำลากยาวมาจนถึงกระจังหน้า เป็นทรงลูกศร มาพร้อมกับไฟหน้าไฟสูง แอล อี ดี แบบจัดเต็มเลยครับ พร้อมกับกระจังหน้าแบบ Aero Grille ลายซูเปอร์บูมเมอแรงที่ซ้อนกันในกระจังหน้าสีดำเพิ่มความสปอร์ตดุดันให้กับเจ้า จี ที คันนี้ครับ ด้านล่างกันชนสีดำตัดกับตัวรถสีขาวแบบออฟโรดจัดเต็มครับ จี ที คันนี้มีซุ้มล้อที่ยื่นออกมาด้านข้างเพิ่มความดุดันไม่เกรงใจใคร สไตล์รถพร้อมลุยเลยครับ ลายล้อและยางแบบออฟโรดขอบ สิบสี่ ล้อแม็กอลูมิเนียมอัลลอย ลาย Spindle Wire สีดำตัดกับสีเงิน แบบเต็มซุ้มล้อสุดๆครับ สังเกตได้ว่า ground clearance หรือตัวรถมีความสูงห่างจากพื้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จึงสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์พื้นผิวถนนเลยครับ กระจกบังลมหน้าสามารถพับครึ่งได้เพื่อเปิดรับลมนะครับ วิธีการพับก็ง่ายๆเลย แค่ปลดยางล็อกออก แล้วก็พับลงมาได้เลยครับ เป็นแบบนี้ วิธีการปิดก็ง่ายเช่นกันครับ สามารถดันกระจกขึ้นและล็อกยางให้เหมือนเดิม ก็จะกลับมาเป็นกระจกที่สามารถบังลมได้เหมือนเดิมครับ ในส่วนของที่นั่ง จี ที คันนี้เป็นแบบ สี่บวกสอง ที่นั่ง หรือหันหน้าไปทางเดียวกัน สี่ ที่นั่ง และหันหลังชนกัน สอง ที่นั่งนะครับ ชัดเจนกับความสูงของเจ้า จี ที สี่สิบสอง ในมุมด้านข้างนะครับ จี ที คันนี้เป็นรถกอล์ฟขนาดกลางที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป ทำให้คล่องตัวเวลาขับขี่ ขณะเดียวกันก็สามารถขนคนและขนของแบบจุใจได้อีกด้วยครับ ที่นั่งดีไซน์บอดี้แบบเว้าเข้าไป คนขายาวคนตัวใหญ่ไม่มีปัญหาเลยครับ ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟเลี้ยว เป็น แอล อี ดี ในโคมเดียวกัน สว่างชัดเจนและปลอดภัยในการขับรถกอล์ฟเวลากลางคืนครับ ที่นั่งแถวสุดท้ายมีถาดวางเท้าและราวกันตก มาพร้อมกล้องถอยหลังติดตั้งบริเวณราวกันตกด้านหลังให้นะครับ คอนโซลด้านหน้ามีจอกลางแบบ iPad สุดล้ำ ล้ำที่สุดของความเป็นรถกอล์ฟครับ พวงมาลัยเป็นลายคาร์บอนและหุ้มหนังเดินได้จริง ให้ความหรูหราดูดีที่สุด และวิธีการใช้งานเบื้องต้นบนพวงมาลัยครับ สวิตช์กุญแจเปิดปิดอยู่ที่ด้านข้างพวงมาลัย บิดให้สุดรถจะพร้อมทำงาน ก้านข้างบนดันเข้าหาตัวจะเป็นแตรครับ ฝั่งซ้ายพวงมาลัยเป็นก้านไฟเลี้ยวพร้อมไฟส่องสว่าง Off คือปิดไฟทั้งหมด ดันขึ้นมาตรงกลางจะเป็นไฟ แอล อี ดี Daylight และดันขึ้นสุดจะเป็นไฟหน้าครับ ดันเข้าหาตัวจะเป็นไฟสูง ดันขึ้นบนเป็นไฟเลี้ยวขวา ดันลงล่างเป็นไฟเลี้ยวซ้าย ลักษณะการใช้งานจะเหมือนรถยนต์เลยครับ คอนโซลมีกล่องเก็บของสามารถล็อกได้ เวลาเปิดให้กดตรงที่เสียบกุญแจจะสามารถเปิดได้เลยครับ มาพร้อมกับที่วางแก้ว สี่ ตำแหน่งด้านละ สอง ตำแหน่งครับ จอกลางบอกสถานะ วงกลมซ้ายบอกความเร็ว วงกลมขวาบอกปริมาณพลังงานที่เหลืออยู่ ตรงกลางบอกสถานะเกียร์ ด้านล่างเป็นตัววัดระยะทางและปุ่มโฮมครับ ในส่วนของการใช้งานหน้าจอจะทำคลิปแยกสอนการใช้งานอย่างละเอียดให้อีกทีนะครับ สวิตช์ควบคุมเริ่มจากขวาไปซ้ายนะครับ อันแรกเป็นที่เสียบ ยู เอส บี Type A ถัดมาเป็นสวิตช์เกียร์ เดินหน้า เกียร์ว่าง และเกียร์ถอยหลังนะครับ เวลาถอยหลังมีกล้องถอยหลังติดขึ้นมาด้วยนะครับ ถัดไปเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉิน เวลาเปิดก็จะขึ้นที่หน้าจอด้วย และอันสุดท้ายเป็นที่เสียบ ยู เอส บี Type C กับ Type A แบบ Fast Charge พร้อมบอกกำลังไฟครับ เบาะนั่งสีดำเดินได้จริง ทำปลายปิ้ง และเพิ่มความหนาของเบาะเป็นพิเศษ เพิ่มความหรูหราและสบายตลอดระยะเวลาโดยสารครับ หูกระจกปรับได้ตามต้องการ ที่เท้าแขนทุกตำแหน่ง มือจับทุกตำแหน่งผู้โดยสารครับ ความอเนกประสงค์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เบาะหลังสามารถกางออกเป็นกระบะขนสัมภาระได้ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยครับ ดันเบาะขึ้นมาแล้ววางลงกับที่กันตก แค่นี้ก็เป็นกระบะใส่ของได้แล้วครับ พื้นกระบะเป็นแผ่นอลูมิเนียมทนทานใช้งานหนักได้ การเก็บให้เป็นที่นั่งเหมือนเดิมเพียงแค่ดันกลับไปก็กลายเป็นที่นั่งแล้วครับ สเปคคันนี้มากับ controller ขนาด ห้า กิโลวัตต์ แบตเตอรี่ แปด โวลต์ ความเร็วสูงสุดตามม่านวัดที่หน้าจออยู่ที่ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยตู้ชาร์จ Delta Q มาตรฐานแคนาดาครับ ท่านใดที่สนใจรถกอล์ฟ Forever รุ่น จี ที สี่สิบสอง คันนี้ สามารถติดต่อตามลิงก์ข้างล่างคลิปได้เลยครับ คลิปหน้าจะเจอกับรถกอล์ฟคันไหน อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ รถกอล์ฟ Forever พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ